สวัสดีค่ะทุกคนพบกับยายแอนแลนดิ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปหาที่กางเต็นท์กันที่จังหวัดอุทัยธานี พอดีว่าเราอะดูรีวิวที่จังหวัดนี้มานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปสักที แล้วช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะเราก็เลยอยากจะได้บรรยากาศกางเต็นท์ฝนตก ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปที่นี่นะคะ และที่ที่เราจะไปก็คือหุบป่าตาดนั่นเองค่ะ เราเดินทางจากถนนหมายเลขหนึ่งและเข้าสายเอเชียหมายเลขสามสองผ่านจังหวัดอยุธยา อ่างทอง และขับตรงมาเรื่อยๆ พอถึงสี่แยกหางน้ำสาครก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ถนนหมายเลขสามสองหนึ่งสองแต่เราขับเพลินไปหน่อยเลยขับมาเข้าเส้นสามสามสามแทน หลังจากนั้นก็ขับตามถนนเส้นนี้มาอีกเรื่อยๆ ผ่านตัวเมืองอุทัย เจอโลตัสแล้วเลี้ยวซ้าย แล้วก็ขับตาม จี พี เอส ไปได้เลย
Landing because say still ain't nothing. Let's go wild, let's do our thing. ดิ่งออกไปหัวใจมัน sings. Adventure calling and flying high. Let's chase the sun across the sky. Yeah, and landing เราอยู่นิ่งไม่ได้ So let's go find what makes us alive. สะพายใส่หมวกแบกกล้อง เปิดเพลงดังและตั้งท่ากลางสายลม เดินป่าฝ่าฝนหัวเราะจนลืมเหนื่อยไม่มีมีเหนื่อยไม่มีลาทุกอย่างก็คือ Make me proud เป็นสายฝนช่วยมาเบาๆยิ่งเตือนรองเท้ามัน say hello ให้เราสายน้ำไหลเชี่ยวเชิญให้และเด่น Sing I and landing because they still ain't my thing. Let's go wild, let's do our thing. ดิ่งออกไปหัวใจมัน sings. Adventure calling flying high. Let's chase the sun across the sky. I and landing เราอยู่นิ่งไม่ได้ So let's go find what makes us alive.
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงที่หุบป่าตาดแคมป์แล้วนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไป อ่า เช็คอินก่อนนะ สวัสดีค่ะ จองไว้อะค่ะ
กางเต็นท์เหรอครับ
ใช่
เข้ากลางได้เลย
เข้ากลางได้เลยใช่ไหม อันนี้จอดรถไว้นี่เราขนของหรือว่าเอารถเข้าไปได้เลยค่ะ
จอดรถที่เต็นท์ได้เลยครับ
จอดรถที่เต็นท์ได้เลย ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม โอเค ขอบคุณนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน สวยมาก ดูดิ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นรีสอร์ทนะ วันนี้จะเหมาลานหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ ตรงไหนเหมาะ อันนี้จะเป็นใต้ต้นไม้ ใต้ต้นหูกวาง เอาทาร์ปโดมเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลองว่ามันจะกางยากหรือเปล่านะ ตอนนี้เรา ประกอบเสาเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเอา ไปใส่ที่ตัวทาร์ป อีกทีหนึ่งนะคะ เสาที่เขาให้มาเขาจะให้มาทั้งหมดหก หกชุดนะ ก็จะมีเสาใหญ่สี่แล้วก็เสาเล็กสอง เสาเล็กน่าจะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะมากางกันเลยค่ะ เอาล่ะทุกคน เมื่อกี้เราผิด จริงๆแล้วอ่ะอีเสาเนี้ยเขาไม่ได้เอาผ้าแบบนี้ เขาต้องเอา อ่า ใส่ตรง ข้าง นี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ ใส่ให้ครบทั้ง สี่ สี่ด้านเลยนะ นี่นะ เขาไม่ได้เอาคาดแบบนี้เด้อ เขาคาด ตัวกลางอ่ะจะใช้เสาเล็กแค่หนึ่งสองมาแค่นี้ ส่วนเสายาวอันเนี้ยเขาจะเอาไว้ด้านข้างหมดเลย ซึ่งเราอ่ะดู YouTube มาแล้วนะ แต่ว่า เราก็ยังทำผิด โอเค ตอนนี้ ทาร์ปของเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ จะบอกว่า กางคนเดียวอ่ะ เอาเรื่อง สูงมากนะคะ คือ อันเนี้ยมันเป็นกางครั้งแรกเนาะ เราอ่ะยังจับจุดไม่ได้ แต่ว่า พอมันเป็นของใหม่อ่ะ อีตรงระหว่างช่องอ่ะ คือตัว
ตัวผ้า มันจะแนบกันแล้วเวลาเสาเข้าไปมันจะ ยากนิดนึงนะคะ กางคนเดียวก็กางได้นะ แต่ว่า ก็จะใช้เวลาหน่อย แล้วก็ อาจจะเหนื่อย แต่สำหรับเราสบายมาก เหนื่อยนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะไปตอกสมอ ให้ครบทั้งสี่ด้านก่อนนะ จะพาไปดูห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำนะคะของผู้หญิงจะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะ แล้วก็ของผู้ชายนะคะ จะอยู่ฝั่งทางขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำผู้หญิงกัน ก็จะมี ทั้งหมด ห้าห้องนะคะ ก็จะเป็นชักโครกแล้วก็เป็นอ่างตัก ห้องที่สี่กับห้องที่ห้าจะเป็นแบบคอห่านนะคะ แล้วก็จะมี ถังน้ำแล้วก็ฝักบัว มีอ่างล้างหน้าให้ทั้งหมดสี่อ่าง แล้วก็ มีกระจกให้ ห้องฝักบัวจะมีทั้งหมดสองห้องนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบตักอาบเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำผู้ชาย เข้าได้เนาะ เพราะว่า อ่า ไม่มีลูกค้าคนอื่นนะคะ สำหรับห้องผู้ชายนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามห้อง ก็จะเป็นแบบตักอาบแล้วก็ชักโครกเหมือนกันนะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น ที่ทิ้งขยะแล้วก็ขวด ต่างๆนะคะ ประมาณนี้ จะมีพัดลมปลั๊กไฟหลอดไฟเตาย่างไฟชี้ต่างๆให้เช่าด้วยนะคะ
ค่ากางเต็นท์ที่นี่คนละ หนึ่งร้อย บาท เด็ก เจ็ดถึงสิบ ขวบ ห้าสิบ บาท รถคาร์แคมป์คันละ หนึ่งร้อย น้องหมาน้องแมวเข้าได้ แอร์เคลื่อนที่ หม้อไฟฟ้า ให้แจ้งกับทางร้านก่อนนะคะ
ตั้งแต่ที่เรามาถึงเนี่ยนะคะ ยังไม่มีแดดเลย แดดเพิ่งจะออกตอนนี้ แต่มันก็ไม่ร้อนนะทุกคน นี่นะคะเราสั่งอาหารของทางลานมากินก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังเพิ่งจะบ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ ลองท้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่ำๆค่อยมาทำอะไรกินอีกทีนึง แดดออกแล้วนะ อากาศก็ คือตอนนี้เราทาร์ปโดมที่เราซื้อมา เราซื้อเอ่อม่าน กันแดดมาด้วยนะ เราก็เลยไม่ร้อน นี่นะคะ แดดพระอาทิตย์จะลงฝั่งโน้น แล้วก็ ตอนเช้าคิดว่าพระอาทิตย์น่าจะขึ้นฝั่งข้างหลังภูเขาตรงนี้นะคะ วันนี้เราเอาเก้าอี้ตัวเดิมมานะคะ แล้วก็เรา ซ่อมเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ใช้วัสดุที่มันมีอยู่นะคะ ปะไปก่อนนะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าโครงมันยังแข็งแรงอยู่เลยอะ จะมาอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศ อืม เหมือนจะ เย็นๆ แต่ก็ไม่ได้เย็นมากนะ แต่เรากลัวว่ามันจะมืดนะคะ
อุ๊ย ฝาพริกไทย ดูฝาพริกไทยนะ มาดูผลงานของฉัน ฝาพริกไทยมันแตกกับเธอ ฉันจะทำยังไงดีอะ อย่าไปใส่ใจกับพริกไทยเม็ดของเรานะคะ เพราะว่าฝามันหลุดนะ
มีพระจันทร์ด้วยนะคะ วันนี้ฟ้าโล่งนะ เรานึกว่าเราจะเจอฝนซะแล้ว บรรยากาศกลางคืนนะคะทุกคน ก็จะมีร้านอาหารและเครื่องดื่มด้านนู้นนะคะ เต็นท์ของเรานะคะ ตั้งอยู่คนเดียวโดดๆเลย
บรรยากาศยามเช้านะคะ มีหมอกลอยลงมาจากภูเขาด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เรามาที่คาเฟ่นะคะ My Mersen มีคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะ จะมีดาดฟ้าให้ขึ้นไปด้วยนะคะ จะขึ้นไปดู สวย เขาตกแต่งร้านได้น่ารักมากเลยนะ นี่นะคะ มีสวน มีที่นั่ง น่ารักมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ นี่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะคะ พอดีเมื่อกี้ขับรถมาแล้วเห็น โอ้ขนลุกอ่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ ทุกคน ขนลุกตลอดเวลาเลยอะ ตกใจ ค้างคาวบิน ตรงนี้จะมีบันไดลง ต้นไม้ต้นใหญ่มาก ตรงนี้น่าจะแบบ อากาศน่าจะชื้นนะ เพราะว่า เป็นแบบตะไคร่ เมื่อกี้อะทุกคนตอนที่เราเข้าไปข้างในอะ
ตอนที่เราเดินเข้าไปข้างในแล้ว จังหวะที่เราจะเข้าไปไหว้พระที่อยู่ด้านในสุดนะคะ เหมือนเราจะได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงเบาๆ ออกมาจากทางด้านหลังนะ ด้านในสุดเลยอะที่มันจะเป็นช่องเหมือนถ้ำเล็กๆนะคะ เราก็เลยชะงักไปพักหนึ่งก่อนที่แบบจะตัดสินใจเดินเข้าไปไหว้แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะทุกคน
ก็ไหว้พระขอพรเรียบร้อย น่าจะไม่มีอะไรนะคะ ถ้าใครจะเข้ามาไหว้พระที่นี่นะคะ แนะนำให้ใส่แมสมาด้วยนะ เพราะว่าเราอะตอนเข้าไปอะมีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นที่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบทำให้แสบจมูกมาก แล้วก็ปวดหัวมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ผ่านก็ได้นะคะทุกคน
And landing, because they still ain't my thing. Let's go wild, let's do our thing.
The Wall Cafe and Bistro นะคะเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน
ออกไปหัวใจมัน sings. Adventure calling and flying high.
อืม
Let's chase the sun across the sky.
น่ากินมาก
I landing เราอยู่นิ่งไม่ได้ So let's go find what makes us alive.
มีกาแฟมี อาหาร เข้าไปนั่งข้างใน
สะพาย ใส่หมวกแบกกลอง เปิดเพลงกันแล้วตั้งท่ามกลางสายลม เดินป่าฝ่าฝนหัวเราะจนลืมเหนื่อย ไม่มีมีมาไม่มีลาทุกอย่างก็คือ make me proud เป็นสายฝนช่วยมาเบาๆยิ่งเตือนรองเท้ามัน say hello ให้เราสายน้ำไหลเชี่ยวเชิญให้เล่นดิน sing ไปทั้งใจ and close my eyes. I and landing because they still ain't my thing. Let's go wild, let's do our thing. ดิ่งออกไปหัวใจมัน sings. Adventure calling, flying high. Let's chase the sun across the sky. I landing เพราะอยู่นิ่งไม่ได้ So let's go find what makes us alive.
หากใครชอบคลิปของยายแอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เดินทางเบาเต็งออกไปหัวใจมันสายลม